ก็กลับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมนะครับเป็นเกม REMATCH นะครับเป็นเกมฟุตบอลเกมใหม่เข้ามานะ คืออันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับผมเล่นเป็นตัว beta นะครับไม่ไม่ไม่ได้ซื้อนะครับถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าเกิดว่ามันคนคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงนะครับคือผมก็ไปดูเขามาอีกทีหนึ่งนั่นแหละ นะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมสอนผมจะให้เครดิตเขานะครับ ก็อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นนะผมจะมาฝึกให้ทุกคนดูลูกยิงแบบนี้ก่อนนะ เราคือเราเราจะไม่ยิงแบบนี้นะ เนี่ยมันง่ายเกินนะครับนะ ในหลายลูกวันมานะเราเราจะยิงแบบนี้ให้ได้นะครับอย่างน้อยสามลูกวันนี้ผมถึงจะเลิกเล่นนะครับนะเนี่ยรอดูนะ นี่แต่ว่ามันไม่เข้าอ่ะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ปั๊บแล้วก็ส่งไปข้างนะครับ นะแล้วเราก็ เนี่ยอย่างนี้อ่ะเข้านะครับ เป็นไง เนี่ยมันมันมี skill ด้วยนะมันจะมี skill เยอะๆเยอะๆด้วยแต่ว่าผม ผมใช้เป็นแค่อันนี้อ่ะ นะครับ เนี่ยครับเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำลูกสุดอีกรอบหนึ่งนะ เราก็เตะไปข้างๆนะ เนี่ยทุกคน คือผมจะต้องทำให้ได้นะครับ คือผมบอกเลยวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำดูกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค เฮ้ยผมได้เข้ามาเล่นกับใครวะเนี่ย จะจบแล้วทุกคน สไลด์นะครับเนี่ยเราสไลด์แล้วได้นะผมได้บอลละ เราเตะไปนะครับมันไม่มีออกนะครับ ไป ไปเพื่อนมามามา นี่สไลด์แม่งไปไปทุกคนไอ้ได้ยิง ได้ยิงพวกผมนะครับลูกนี้ผมสไลด์ได้ทุกคนดู สู้ สู้แม่งดีครับ ดูครับ เพราะผมเลยเพราะผมเลยมา โอเคครับมามาเรามาแล้ว มาแล้วเพลงมาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยมันหันไม่ได้ ทุกคนมันหันไม่ได้ มามาเพื่อน โอ้โหมึงมึงยิงทำไมมึงไม่ส่งวะ เอา มามาเพื่อน มาดิ สไลด์ได้เนี่ยเอาเลยเอาหน่อย เอามาเออ มาครับถึงเวลาเราแล้วครับ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เก็บแรงเก็บแรง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮียกูสไลด์พลาดทุกคน มามาสวย ขอขอขอ ขอหน่อย อืมไม่ส่งมาเลยวะ เอาหน่อย เอาไม่สไลด์หรอเพื่อน เอามาเอามา มาดิครับไปไหนละวัน โอ้โหแม่งเอ้ยมา ไอ้เหี้ย มันหันไม่ค่อยได้นะทุกคน เนี่ยมันเป็นอะไรวะ เสียบแม่งไอ้สัส ถ้าเราไม่ได้บอลมันจะหันไม่ได้นะ โอ้โหมึงทุกคนผมว่ามันควรจะฟาวนะ มามา เปิดในเปิดใน โอ้ย ผมไม่ได้หรอกครับผมไม่ได้เล่น มามานี่มาแล้วมาแล้ว มันหันมองไม่ขึ้นเลยอะโดนดู ผมจะต้องยิงยังไงวะ รู้ละรู้ละเอาไงเราต้องหันหน้าเอานะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันหันหมอไม่ได้ มาดิ มาแล้วเนี่ยมามา เฮ้ย มามา โอ้ยเหี้ยรอยิงกันนะ มาดิ เพื่อนเออสวยสวยมามา โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ มาแล้วเฮ้ยมามามา พ่อมือครับ สองนาทีมานี่ โอ้โห มึงไม่ส่งไว้เฮีย มานี่ทำเองก็ได้วะ มามันจะสไลด์ผมนะ เนี่ยต้องส่งงี้ยิงยิง โอ้ ทุกคนมันยิงเป็นเป้าวะ มา ส่งมานี่ โอ้ พ่อมือครับ มาเพื่อน อืมมาเพื่อนมามาทีเดียว ส่งมาหน่อย ผมรอให้นะครับลูกนี้ เออดีดีดี เขาเรียกว่าก่อกวนนะแอสซิสนะ ไม่อยากดูอ่ะมันไม่ส่งผมนะ เมื่อกี้ผมรอยิงละ มามามาเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไปเพื่อนบุกบุกมามา ทีเดียวทีเดียว อ๋อมันหันไม่ได้ ไปแล้วครับสับตีนแตก ไปครับลูกนี้เราเปิด ไม่เข้าไม่เข้าเรียกหมา ดูนะ โอ้โหมันไม่มีมุมผมเปิดมาทุกคน ว่าให้ครูได้เป็นโกทีนี้ บันเทิงแล้วไง มาครับ เฮ้ยมาดิเนาะ ออกมานะขึ้นหลังขึ้นหลัง ไปไปลุยลุยลุยอีกสี่สิบวิ ตามอยู่สามศูนย์นะครับ นำอยู่สามศูนย์นะ เอาไอ้นี่มันก็วิ่งน้อย ไปครับผมรับได้ผมรับได้ลูกบอลไปไหนวะ คือมันไม่ควรให้ผมไปโกนะเอาจริง ไอ้เชี่ย เมื่อกี้ผมว่าผมขวาได้เลยนะ ไปเพื่อน โทษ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  พลาดพลาด มามา เข้าเลยนะนี่ เข้าเลย แม่งยิงจากกูตัวเองเข้าอะ